ครับ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุผู้สุคน เบิดสุหม่องสุบ่อน ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องแม่น้องบีเนาะพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิลงเฮ็ดโรงครัวคือเก่าพี่น้อง ลงเฮ็ดครัวแหละพี่น้อง มีแต่ผู้สาวพี่น้อง มีแต่ผู้สาวส่ำน้อย
สาวเรือน้อย
ผู้สาวส่ำน้อย
สาวเรือน้อย
ขยันขันแข็ง ลมซะมาแฮงแท้มื้อนี้น่ะ สิบ่ปิวตกห้วยซะบ่ มันเขาเจ้านี่เป็นหัวเลยเนาะ เขาเจ้าขุดเลยนะ เออ บ่ อันนั้น เออ จนแล้งเลยเนาะ นี่จ้ะ ไปก็สวยเลยแหละพี่น้องเอ้ย เราไปเบิ่งไปชมกันอยู่บ่อนเอาเฮ็ดครัวพุ้นเลยเนาะพี่น้อง พี่น้อง บ่ได้มามื้อหนึ่งพี่น้อง ประกอบแล้วพี่น้อง แบบใหญ่โตมโหฬารเลย ความคืบหน้าพี่น้องจ้ะ
เขาบ่ เขาโพดบ่
น่ะ
ลักษณะนี้เด้
ก็มีแต่พี่น้องสองหมู่บ้านของพวกเฮานี่แหละเนาะพี่น้อง คือบ้านน้องซิโนกับบ้านน้องแต้นี่แหละพี่น้อง มาเฮ็ดช่วยกันพี่น้องเอ้ย บ่ เพราะว่าเฮายังบ่มีงบประมาณที่จ้างเพิ่นเนาะ มีแต่เหื่อหยาดเหื่อแฮงกายของพวกเฮาเองพี่น้องจ้า ถ้าผู้ใดอยากซ่อยเหลือเข้ามาก็ซ่อยเข้ามาได้เด้อพี่น้อง เพราะว่างบประมาณทางด้านปูนของเฮาก็ยังบ่พอพี่น้อง แล้วก็งบประมาณทางด้านซื้อเครื่องอยู่ของกินพี่น้อง เป็นรายได้ที่เล็กๆน้อยๆก็บ่ว่ากันเด้อพี่น้อง การผู้ใดมีจิตใจใสศรัทธาอยากซ่อย เฮาฮับเบิดพี่น้อง ถ้าผู้ใดมีจิตใจเมตตาล่ะ อยากร่วมทำบุญเนาะ ถ้าว่าทำบุญเลยเนาะพี่น้อง เฮ็ดสะพานกันเนาะพี่น้อง ก็เชิญชวนไปเด้อพี่น้อง หรือว่าติดต่อมาทางเฟซบุ๊กแม่น้องบี กะชื่อเฟซกะแม่น้องบี บี แล้วก็มี M นำเด้อพี่น้อง แม่น้อง BM นั่นแหละพี่น้อง เมื่อวานนี้เฮาก็บ่ได้มา ยุ่งยากทางด้านครอบครัวเนาะ มื้อนี้มาเพิ่นก็ประกอบแล้วพี่น้อง เป็นห้างแล้วพี่น้อง ความสามัคคีของบ้านพวกเฮาเนาะ แต่ก่อนมันก็เป็นครัวไม้ ตอนนี้เฮาก็อยากเป็นครัวเหล็กเนาะ ถ้าเป็นครัวเหล็กนี่ก็เฮาก็สิบ่ได้ซ่อม แต่ถ้าเป็นครัวไม้ก็มันก็สิได้ซ่อมดุเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาจะพาไปเบิ่งทางแม่ครัวของเฮาเนาะ ว่าเฮาได้หยังกินมื้อนี้พี่น้อง อันนี้ก็ทางด้านแม่ครัวของเฮาพี่น้อง มื้อนี้สี่แม่บ่ ปอกหมากกระถินพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง ปอกหมากกระถินใส่ตำบักหุ่ง
สนุกเพิ่นก็ปอกหมากกระถินพี่น้อง อันนั้นน่ะสิดังไฟเฮ็ดหยังอะนะ
ลวกเป็ด
โอ้ มื้อนี้เพิ่นมีเมนูเป็ดเนาะ มีเมนูเป็ดกะมีบักหุ่งนำพี่น้อง แค่สิตำบักหุ่ง เอามีดตัวอันนั่นเด้
ไผสิไหม้หูหมอ หมอไผหมอวัดบ่
อันนี้ก็มื้อนี้ป้าอ้อยเพิ่นก็เปลี่ยน
เปลี่ยน
แผนกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ปากบ่แดง มื้อนี้บ่มีแฮงส่วนว่าซั่น
เฮ็ดกินบ่
เออ
สบายดีพี่น้อง เฮ็ดกินนำกัน มื้อนี้สิมีเมนูอีหยังแหละ ติดตามเบิ่ง
ว่า
ป้า ไปตามสิไหม้หูแท้ป้า บ่ย่านมันไหม้หูเด้ เอาหม้อ
ระวังเด้อ มันแล่นจะเป็นโทษเด้อ
เอาหม้อ
แบบโบราณโบราณเนี่ยพี่น้อง เตาฮ้างเด้อพี่น้อง สบายดีเนาะพี่น้อง ใส่เตาฮ้างแล้ว
โตเท่าไหร่นะ แสน
เอาหม้อใหญ่บ่บัด
เอาหม้อใหญ่ ย่านหูมันอันนั้น
เออ โอ้ อันข้าวเบื่อเพิ่นแกงหน่อไม้มื้อวานก็กินแกงหน่อไม้เพิ่นละสองมื้อ แบบว่าเรียนติดเลยพี่น้อง ซ้อนๆกันมาเลยแกงหน่อไม้นี่ เพราะว่าเฮาอยู่ป่า เฮาอยู่ป่าหน่อไม้เนาะ ใกล้ๆ หน่อไม้กับหน่อไม้พ่อบ้านพี่น้อง <laughs> พ่อบ้านพาไปเฮ็ดกินของพ่อบ้านซะเลยติ <laughs> หน่อไม้พ่อบ้าน อันนี้ก็คือความสามัคคีของหมู่บ้านเฮาเนาะ เพราะว่าเฮาก็บ่มีงบประมาณที่ว่าสิจ้าง ก็มีหยาดเหื่อแรงกายของพวกเฮาเองเนาะ บ่แตกต่างกับตอนเฮ็ดหัวแจกพี่น้อง ก็มีแต่ชาวบ้านชาวเมืองของพวกเฮาเนาะ เฮ็ดก็ดี บ่ได้จ้างพี่น้อง มีแต่ซื้ออุปกรณ์ แล้วก็เครื่องอยู่ของกินนี่แหละพี่น้อง บางคนก็มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็บ่มีเวลาไปหาอยู่หากินพี่น้อง นี่ก็มากันหลายคนเนาะ ซื้อแต่ข้าวมาแล้วก็ของกินเฮาก็มาหาเอาอยู่แถวป่าแถวหยัง หรือว่าเฮามีหมากหุ่ง คือมื้อนี้ก็แม่น้องวีก็ได้หมากหุ่งมาตำพี่น้อง
เม็ดชื่อ เม็ดน่ะมันชื่อว่าดิ แล้วได้กับตัวนี้ก็ไข่แดง
เอาหัวหน้านะ
แต่มันคดธรรมชาติมันคดอยู่แล้ว
เบิ่งแน่ลูกน้องเฮ็ดนะ หัวหน้าได้น่ะท้องโซนนะ นั่นเด้ว่างว่างมันบอลว่าง
เออมีหัวหน้ามีหัวน้องนี่
เออหัวหน้านะ
อันนี้ก็ผู้
การปกคลุม
พ่อเฒ่าเฮาพี่น้อง
แม่บ้าน สบายดีพี่น้อง
มันบ่นั่นดอก
มีอันนี้นั่น พาลูกพาหลานมาเฮ็ด
ครัวเนาะ
แนะนำปันเวียกกัน
ไอ้ลงดังเนี่ยไป
พาลูกพาหลานมาเฮ็ดนะเนาะ เฒ่าเลยเนาะ
เข้าเลยครับมีแต่ปากนี่แหล้ว
มาเบิ่งมาแย่งนำเนาะ
เออมีแต่ปากกันแล้วบอกลูกบอกหลาน กับบันเฮ็ดก็เฮ็ดอยู่ช่วยกัน
แนวที่เฮ็ดได้เนาะมันสิ
แนวที่เฮ็ดได้
มันนี่คน
เพื่อแล้วนี่สิบ่คูดบ่ละห่วยนี่
พอดีสมเลย <laughs>
โอ้ แท้ตัวนี้ เอออยู่หาตัวนี้ อันตัวนี้น้ำมันได้กั้นไว้ก็บ่ย่านดอก
ความเลิกนี่ยังสิเอาลงอีกได้พี่น้องนี่
เอาลงอีกแมตรหนึ่ง
เมตรหนึ่งผู้พี่น้องปาโท
คุ้งหินดาน
เฮ็ดน้ำสางไปเลยบัดนี้
อันนี้คุ้งหินดาน น้ำถือว่าออกบ่อนะ
โอ้ จังเลิกนี่เพิ่นจะเอา4 เมตรทั้งกว้าง8 เมตรพี่น้อง อันนี้ก็ริบหรี่เลยนะพี่น้อง เฮ็ดสองมือก็ได้หลายเติบแล้วพี่น้อง ผู้ชายก็สิเพิ่นก็สิประกอบครัวเนาะบัดแล้วแล้วเอารถมายกบ่อันนี้บัดละ คือประกอบไว้นี่
ประกอบไว้แล้วเอารถแล้ว
ดังไฟ
เอารถลากเอารถลากมาใส่
เออรถลากมารถเนาะ
รถลาก คืออันใดคันว่าแมคโครเขาลากได้ก็เอาแมคโครคันแมคโครลากบ่ได้ก็เอารถเคน สิลงทุนรถเคนก็ เท่าไรล้านเนี่ย
ว่า
ทางนึงแล้วลองดังให้มัน
เพราะว่า
แดงๆเลย
ประกอบแล้วแล้วก็ต้อง
มันอ่อนไปหน่อยครับตอก
จ้างรถเครนหรือว่า แมคโครแหละพี่น้องก็พังเบิ่งพี่น้อง
ไปรถมึงมาไปแจก่อน
ไปเรื่อยๆ
แจมันเล็กก่อน
ไปเรื่อยๆเนาะ ต้องติดตามกันเด้อพี่น้อง แม่น้องบี้กะ คันว่างก็สิได้มาซุมื้ออยู่ดอกพี่น้องคันบ่ว่างก็สิบ่ได้มาเนาะ ตอนนี้กำลังกินข้าวสามัคคีพี่น้อง อยู่ป่าหลังจากเฮ็ดเวียกแล้วเนาะ แซ่บบ่ เอิ้นพี่น้องกินข้าวหน่อยกว่าพักก็ง่วงมุมง
กินข้าวนำกัน
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง เสื้อตีนเนาะ
ตำบักหุ่งกับโอ้ยพี่น้องใส่กระซ้ำเลยพี่น้องเอ้ย
แต่มันจะบ่หมดบ่
สองผ้า
งานแล้วก็พักผ่อนกินข้าว
มันแซ่บบ่บ้า
ฮะ
คือบ่บกว่ะ
เบิดแหละ
บกแต่ต้มเป็ด
เด้อเด้อกินข้าวเด้อพี่น้อง
แม่น
ส่วน คอยกินเปล่าไหวบ่กินไว้ยันบ่เบิด
เจ๊หนวดกา มีแต่กินบ่เอิ้นพี่น้องพี่นายเลย
มาเด้อพี่น้องทั้งเมืองนอกเมืองนาภายในประเทศและต่างประเทศมากินข้าวเที่ยงกับลาบเป็ด
สามัคคีเนาะหลายคนแซ่บแซ่บ
มาเด้อ
โอ้ยกินข้าวป่าพี่น้องเอ้ย
ถึงเวลากินแล้วมัน
ข้าวป่าก็มีข้าวหวย
แซ่บบ่แซ่บบ่ต้องกิน
แซ่บบ่แซ่บก็ต้องกินนะค่ะ
สรุปแซ่บอยู่บ่ สรุปแซ่บอยู่บ่
ไปตำหุงดิ ไปตำหุง
นั่นไผตำมะฮุง
ไปตำหมู
หลาย
ตำมะฮุงนายบ้านเอาไปตำมะฮุง
เจรดเจรด
เจียโลด พระเจียโลดให้แซ่บกว่านี้
เออ
ไอเอฟซีมันผ่านเลยเด้อ
ตามกินบ่
ไอยูทูบมันผ่านเด้
อายุทุกคนผ่าน
ไอเพิ่นเอามาสวยแน่
แม่นเนาะ
ตำหุงก็แซ่บแซ่บ
สาธุเนาะให้ผ่าน มีแล้ว มีแนวกินมาแล้วแหละเนาะครับ
ช่องบีบีนี่ เพิ่นบอกว่าป้าเอาตลอด
มื้อนี้ก็มีหมกหุ่งเด้มาหั่นน่ะ
มังหุงก็บ่ได้ตำใส่โคกจะมังหุงก็ตำใส่หัวหอย มันแซ่บเอานี่ที
เนาะ เนาะ
ฮะ ตำใส่กระทามบ่ ตาย
ใส่กระซ้ำใส่หัวหอย อยากฮู้ว่าแซ่บบ่แซ่บคือใส่ปากเนาะ
หอยแม่ยจอนบ่
หอยแม่ใหญ่แม่ใหญ่นิน ดูพวกนี้พี่น้อง
หอยเจียตุก หอยเจียตุก
หอยเจ็ดทุกคุณละเจ็ดทุกทั้งคุณละให้เพิ่นเบิ่งแน่เจ็ดทุกนั่น
ประเทศนอกเพิ่นสิบ่หัวควันบ่เนาะหอยเจียตุก
ขาวๆบ่เจ๊
หอยเจตุก เป่านัวหมวนกันพี่น้อง
ขาวๆจะจอยหรือบ่
เว้าหยอกกันไปเนาะ เว้าไปบ่ได้หัวพี่น้อง
หอยเจ็ดทุกคุณหอย
สำหรับคลิปนี้ค่ะก็จะอำลาไปจากพี่น้องไปเพียงจำนี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องบีเนี่ยเด้อพี่น้องไปแล้วพี่น้องพอกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งสุขทุกคน
เบิดบ่ได้เบิดยังเด้อมาเด้อ